เสียบของ ข้อแม่นใส่กกกระเดา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คลิปใน คลิปนี้พาพี่น้องมาอยู่ท่ามกลาง หน้างานรถบรรทุกครับ แล้วก็เครื่องจักรกลหนักนะครับผม ตอนนี้จักโมงแล้วเนี่ยเก้าโมงกว่าแล้วครับผม แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงงานนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักนะครับ หน้างานเละ นะครับผม เป็นงานขุดลอกงานชลประทานครับ งานแมคโครผมก็ท่านได้ย้ายมาอยู่ครับ รถแมคโครคันที่ว่าเนี่ย เพราะว่า แมคโครที่อยู่เนี่ย มีเจ้าของเบิดแล้วนะครับผม คันนี้ก็มีเจ้าของคันนั้นก็มีเจ้าของครับผม นะครับเพิ่นว่าที่ย้ายแมคโครมาอีกสองคันครับ ซึ่งตอนนี้สิบล้อก็มี อ่าเจ็ดคันแล้วครับเจ็ดคันแปดคันหกล้อสองคันนะครับผม นะครับ เป็นแลนเป็นเที่ยวเที่ยวละร้อยครับรถร่วมนะครับผมส่วนมากจะเป็นรถร่วม อันนั้นรถ ที่ใส่เสียโจครับเสียร่อง สายเดียดด้วยกันนะครับนะ นะครับผม อ่ะเปิดคลิปมาเลยครับพ่อก็ เอาหาสามนี่มาปราบทางนะครับผม เคลียร์ลิงทาง มันเละครับดันนาดินหมองที่มันเละออกนะครับผม แค่แดงครับพ่อเนี่ย
เหล็กสิเอาเหล็กใส่สิบ่ยกหางวางหางใส่นี่ซอย
แบบใด
เอาเหล็กสอดมานี่
โอ้ บ่มันค่อยบ่กระตุกมันบ่
อืม
นี่ครับ ถอดดากมันออกครับช่วงนึงเพราะว่า อ่าเอาไปตีดินนะผมไปใส่กับโรตารี่เนี่ย จุดลากระบบลากของรถผมเนี่ย ผมว่ายังออกแบบมายังบ่ทันได้ ถูกต้องนะผมว่า
เอ๋ก็ยับลงไปอีกยับนอน
นี่ครับ บ่มันมันสุดแล้วพ่อ มันมีหูใส่สำนั่นผมเบิ่งแล้ว เนี่ย ครับผม ครับ
ยับลงไปอีกเลยนี่
มันบ่แม่นของมันนะครับเนี่ย ถ้าเป็นของมันมันสิจับนอกนะครับผมจับนอก มันจะเป็นโค้งกว้างๆออกเราก็จับนอก เนี่ยเบิ่งของผมเพิ่นดัดแปลงใช้แนวใดบุเนี่ย
โอ้เขาเฮ็ดไว้จับเลย
จับอยู่แต่ว่ามันมีจับบนจับล่างสุดแล้วเด่นจับลงสุดแล้ว ซึ่งถ้าเราบ่ถอดออกมันใส่กับกากบาทบ่ได้นะครับผม ชน นี่ก็เลยถอดออกไปปั้นหน้าว่างั้นนะครับ บัดมารับงาน
ยับตัวนี้
ตัวนี้ก็
นี่แม่
ต้องใส่ขึ้นครับไว้ถ้าลากรถไว้ถ้า นี่ครับหลายอย่างจิปาถะนะครับผม ว่าพ่อเฮ็ดเป็นแท่นร่างหาง แน่นอนครับ
อืม
น็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดจับนะครับผม หกโต อ่ะ แมคโครขั้นนี้นี่ เริ่มลงงานก่อนหมู่แล้วครับแต่งทางแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่ง การทำงานเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวมาหาเบิ่งว่า ขั้นใดเป็นน้ำบัววันอยู่นี่ครับ นะครับผมขั้นใดสิเดียดดัดก็วัวโอ้ นี่ครับ เนี่ยพุ่นก็มีจอนเดียขั้นหนึ่งนะครับ มาหาสามห้อเนี่ยเจอคู่ปรับแล้วครับผม จักแรงพอกันนั่น
หกสิบ
ฮะ
หกสิบ
หกสิบเดี๋ยว เอาคืออย่างไงล่ะวะ โอ้นายเป็นรุ่นอย่างไงครับโอ้ย ตอนนั้นซีรีส์ตัวใหม่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นรุ่นใดนะครับผม เดี๋ยวพ่อผมนี่ก็มารับงานดันดินครับ เนี่ยก็คือลมกองนะครับผมเพิ่นขุดตรงนี้นะครับผม เราไปถมพักทางทางพุ่นนะครับถมออกไปนะครับผมเราก็ดันเจ็ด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 ถมนะครับผม ไล่เดือนครับ น้ำมันบริษัทนะครับผม เนี่ยคันที่สองไปลงงานแล้วครับ ตัวนี
อันนี้ไปรอบนึงเลยได้อย่าขับแห้ง
้ ฮะ
ไปรอบนึงเลยได้หนึ่งคันนี้
โอ้ย่างไปแล้วรอบนึง โอ้ย
ออกกำลังมันมันเขาเขากินหน่อยเนาะ
<laughs>
น้ำขึ้นมากินเขาอีก
รุ่นเจ็ดหรือรุ่นแปดวะเนี่ย
แปด
รุ่นแปดเหรอ ครับ ตัวนี้นะจะเป็นรุ่นหาครับ มาร์คไฟนะครับผม แต่ว่าเฮ็ดสีใหม่ครับ สีเดิมนี่เนี่ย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 สีเดิมเป็นสีกระบอกให้เอาลีครับ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นสีเหลืองใหม่ เอิ้นซูมิโตโม่ครับ เอช เอช สองร้อยสิบครับ นี่ครับ นี่โคมัตสุ เรากาไอฮิตาชินะครับผมหาจีคันหนึ่งทางพุ่นแหละ ครับผม ไม่กับมูเลย นะครับ
เปลี่ยนโซ่กันได้
ฮะ
แต่ซี่ก็เปลี่ยนโซ่ข้างนึงสูงดี
เด้อ
แล้วตัวกระดังโป๊ะ
อ่ะ เริ่มลงงานแล้วครับ ว่าเสียร่องนี่ใส่ว่าเสียร่องเนี่ย
เดี๋ยวลองอยู่หน้ารถนะ
นี่นะรถ
วางปืนกลนะ
<laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งสิบล้ออกหักครับ เสียโจกกำลังมาครับโอ้แท็กทางนี่ไหม โอ้เสียงก็มวนนะวะ ซึ่งผมก็ คิดคิดเพิ่งอยู่นะผมว่าถ้าผมมาเฮ็ดงานขับรถอยู่นี่ มันก็มีรายได้ก็จริงครับแต่ว่าผมสิบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับบ้านน่ะ บ่ค่อยได้คลิปเลยนะครับพวกช็อตดอกช็อตเด็ดจังซี่ผมก็สิ ถ่ายบ่ได้นะครับผม ซึ่งงานอยู่บ้านนี่ก็ ถ้ามีผู้หนึงมากอะผู้หนึงต้องอยู่นะครับผมก็ คุยคุยกันอยู่ครับก็พ่อว่าสิเอาจังใดหรือสิบ่ขับดีนะครับผม เพราะว่าที่แรกอะว่าสิมาตั้งตั้งใจมาขับแต่แมคโครนะครับผมเรา บะพอคุยคุยไปมีงานรถไถของเจ้าของครับบัดเนี่ย นะครับเอารถไถมารับงานพ่อเอามาถ้าผมมาขับบ่มีผู้ใดเบิ่งว่าเบิ่งหยังครับ ถ้าผมบ่ได้ขับ ผมมาเปลี่ยนรถไถกับพ่อก็ได้นะครับผมหรือว่าพ่อไปอยู่บ้านจังซี่มาเฮ็ดผู้หนึงก็ถ้าขับรถเจ้าของมันก็ดีอย่างนึงครับมันพัก อ่า ก๊กก๊กแก๊กแก๊กได้นะครับผม นะถ้าผมมารับจ้างครับเพิ่นมุมไงนั่งอยู่หน้ารถอยู่เบิดมือเบิดขึ้นเลยครับ นี่ครับ ก็สิ ได้ดันแตะดินซื่อๆครับ จอนเดียนะครับผม ถ้าผมบ่ได้ รับงานขับแมคโครเนี่ยก็สิคิดว่าก็สิ หาทั่วอย่างเดียวครับถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งถ้าผมขับแมคโครผมก็มีรายได้จากแมคโครแต่ว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม ถ้าผมถ่ายคลิป นะครับ ผมก็รายได้จากคลิปครับ แต่ก็สิมีเวลาถ่ายช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลายๆฉากหลายๆมุมนะครับ ก็คิดๆอยู่ นะครับผม จักเสียวอย่างใดครับชีวิตครับ ไปโอ้ดินเหนียวเลย ซึ่งตรงนี้ก็สิขุดลงอีก เมตรยี่นะครับเนี่ย มันท่านได้ฮอดระดับ
สิเข้าไปเอานอไว้หาเบิ่งทางรถอยู่
อ๋อ ขึ้นนี่ละตาไม่ทางขึ้นเดียวแล้ว นี่ครับ รถบรรทุกดินออกมานะครับผม นี่เจ็ดคัน นะครับ ส่วนมากจะเป็นฟูสู้กันเบิดนะครับผม ว่านได้เกี่ยวครับตามว่าน
สี่สิบ
สี่สิบหนึ่งบ่ อ๋อแล่นเต็มมือบ่สี่สิบเนี่ย
บ่
โอ้
สิสวยกว่านี้อยู่
อ๋อครับผมครับ
ว่าแล่นได้ประมาณเจ็ดแปดเที่ยวก็เที่ยงนะ
อืม ครับโอ้แล่นเต็มมือดิ สิบ่บืนใส่ร้อยบ่ตา
ถึงเนาะก็สิประมาณห้าสิบหกสิบนี่
โอ้ แสดงว่าบ่เร็วกว่าไหนเด้อเนี่ย
อ่า
บ่รุนแรงกว่าไหนเด้อเนี่ย
โอ้รุนแรงไปเรื่อยๆ
ครับ เอา นี่แล้วผม <laughs> เป็นงานหน้าฝน โอ้ สองพ่อสองพ่อครับ อยู่สั่งมั่งเลยบาทเนี่ยเอาขึ้นดำร่องไปครับ ครับ เบิ่งว่ารถเฮ็ดงานเนี่ยมันบ่มันเบิ่งยามนี่ครับ เอา เริ่มวอร์มเครื่องกันแล้วครับ นับเวลาอยู่โรงงานอย่างเดียวครับบัดนี้ สิบล้อเพิ่นแล่นเป็นเที่ยวนะครับ บอกได้ว่า รถไถดันมาติ่งหรอกรุ่นเนี่ย อ่ะ แรกไว้รับงานครับแมคโครครับ มีงานรถไถก็ คิดว่าน่าจะได้ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับ จะมาเฮ็ดสองคนพร้อมกันเนี่ย สิบ่มีผู้เบิ่งงัวนะครับผม เทิงงานอยู่บ้านอีก อ่ะเริ่มวอร์มเครื่องแล้วครับ ทางพุ่นก็จะเป็น ฮีโน่กันครับ ตัวนั้นก็เป็นล็อกกี้นะครับผมอีซูโอ้ย โอ้โหโห อีซูมีขั้นเดียวครับ โอ้ ฝาไทยดากรถคันนี้ก็มุนเอเลยเดี๋ยวไป <laughs> โอ้ดัดติ่งมาแล้วรุ่นนี้เนาะ อือ นี่ครับ ฝนตกนี่ต้องย้ายหนีฝนไปจอดอยู่โน่นนะครับผม อ่า เสียร่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งช็อตนี้เดี๋ยวพาไปทักทายเสียร่องกันนะครับผม เอา เม็ดซีรี หาที่หาแรงมาดันรถยังไงมันติ่งวะเนาะเนาะ ผมคิดภาพบ่ออกครับ ว่าที่ฟี่อย่างๆไปน้ำกันนั่นแหละ อ้าว เน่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 มันต้องรุ่นนี้ปะทะรุ่นนี้ครับติ่งอยู่ เอาอันนั้นก็ ตีกันนะครับ เอา ไปครับมาอีก โอ้ ลื่นครับ เดี๋ยวรถสิบล้อเนี่ยบอกไว้แล้วก็คิดว่าน่าจะรถไถได้ปรับ อ่าหนาดินจักหน่อยนะครับผม เพื่อให้มันแล่นง่ายกว่านี้ สิบล้อเขาอ่ะก็หาเที่ยวสิบเที่ยวก็ อาจจะโอเคครับ ว่าฝนตกแห้งครับเมื่อคืน อืม เป็นได้บานเนี่ย มามาเลย โอ้เดี๋ยวผมหามุมก่อน เอาครับ เอา นี่ ต้องรุ่นนี้ครับ โอ้ยควัน มันบังไฟลานครับพี่น้องเอาค่ายอีกสักสองซะละ เรียบร้อย โอ้ควน เอาคันนี้ค่าอีกแล้ว <laughs> เอา ช่วยเพื่อนแต่ตัวเองไม่รอดครับ อยู่เหรอครับ เอาเผาหนาบ่เห็นงานครับ โอ้ทำงานอยู่ เอาคันนั้นออกไปได้แต่คันนี้ค่าครับ ต้องถอยกันไหมพี่น้ำกันไหม เออถอยลงมา แน่ ก็ถอยลงไปพุ่นเลย โอ้ยควันไหม นี่มันต้องเจอแบบนี้ครับ อย่าไปคอยมากนะ